ากอันเข่งน่ะหกสิบเก้าบาทโลหนึ่งอยู่ซอยอาชีวะ
อยู่ไส
อยู่ถนนอาชีวะตรง
เหรอ
เออ
หน่วยเป็นจั่งใด ชะนีหรือบ่
ใหญ่ๆ ฮะ
ชะนีหรือบ่
บ่ผู้ใหญ่คือหยังนี่มีแต่ผู้ทอจั่งซี้
เหรอ
ว้าว
แซ่บบ่ล่ะเลย
เขาว่าโอเค เอมันซื้อมาเป็นเครื่องเข่งพู้นเนาะ
อ๋อ เหรอ ซื้อมาขายหรือซื้อมากิน
เออ มากิน
อ๋อ เหรอ
ลากเข่งอยู่เมื่อวานน่ะ
ป๊าด แม่นบ่
เขาก็ไปซื้อมา
อยู่ไสนะ
อยู่อาชีวะหนองคายวิทย์
ในอันนี้ก็มี
หลัง อยู่ไส
ใน เออ มันสิเข้าไปยากเนาะ คลองถมอะ หนูเห็นอยู่
เออ ก็
มัน มัน
อาชีวะไปง่าย
มันขายอยู่บ่ล่ะมื้อนี้น่ะ มันเข้าไปคลองถมพู้นบ่ บ่แม่นเจ้าเดียวกันบ่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า
บ่รู้มันว่าขายฮอดสามทุ่ม
อ้าวเหรอ
ขายทุกมื้อ
อยู่ตรงใดเกาะ
อยู่ซอย
เราคือบ่ผ่านวะ
อยู่ปากซอยอาชีวะนะออกทางถนนใหญ่เออเราบ่ได้ผ่าน
อ๋อ ออกไปทางพู้น มื้ออื่นค่อยไปก็ได้ มื้อนี้ค่ำแล้วแม่สิไปเนาะ
เพราะว่า โอ้ซั้นดอกมีแต่พูใหญ่ใหญ่มันเอามาอันนั้นมันห่อใส่กระดาษมามันแช่อยู่บ้านอีส้มมันเอาออกมาให้แม่เบิ่งเด้อ
เออ อ๋อ
พูจั่งซี้แล้วก็บ่เละพร้อม
เออ
มีแต่แต่กรอบนอกนุ่มในใน
โอ้ไปซื้อจักสองเข่งโลดเรา
เอาเข่งไปใส่เอาโลดเข่งนี้ไปเอาบ่
เออ เออ เอากะต่าไปใส่เอาโลดแหล้ว
มันก็ขาดอะเนาะ
อือแม่น
บ่ขาดเดะล่ะ
โอ๊ย มันเหนียวคือหยังหนิ
มาใส่ตู้เย็นไว้ติ
อืม เลือกหน่วยดิบดิบมาไว้ก่อนก็ได้ มันจั่งบ่สุกเท่ากัน
อืม
ให้เขาเลือกให้ หรือสุกเราก็มาแกะ เขา ป แกะให้บ่หรือว่าเขาบ่แกะให้ เขามีแต่สั่ง
แกะให้
แกะให้พร้อม
มันเอ๋บ่ให้แกะนะมันเอาเป็นหน่วยบ่แม่นบ่แกะมั้งบ่แกะดอก
อืม โอ้ ซื้อจักสิบหน่วยโลด
มันถูก แกะเอา
แกะให้เขาแกะให้โลดแหม
แกะเองก็ได้
เนาะ แม่นบ่ เอาให้เขาแกะให้ใส่กล่องใส่กล่องไว้มาใส่ช่องฟรีซโลดบัดนี้ ให้มันเละ
โอ้มันลูกมันหนักบัดนี้
โอ๊ย หนักคือหยังหนิ
ถูกบ่เจ็บหวา
มันนั่นเนาะ โอ๊ย แม่ก็เบิ่งมือเลาแหน่หั้นจนเขียวเบิด
ได้อยู่เดะ
เจ็บบ่เจ็บเนาะ
ไปหาได้
อันนี้ลูกนุ่มเดะเนี่ย
บ่
ลูกแข็งแข็งกว่านี้อีก
ไปหาบักทุเรียนเด้อ
เออ แม่นว่ะ คักหลาย หลานเจ้าถามหาอยู่
นั่นน่ะโอ้
โอม่าไปไหน โอม่าไปไหนอยู่
โอ้
โอม่าไปหาแต่เพื่อนอยู่ โอม่าเพิ่น ย้าน หลานย้านยายเสียแรง
อืมได้หกเจ็ดร้อยพู้นตั่ว
แม่นบ่
โอ้ยไผมันก็เล่นมันอยากไปเนาะหึ
กินยา กินยา อั่น ร้านอะไร ง่วงแบบ โอ้
โอ๊ยแว่นอื้อ
บ่อยากตื่นเลย ง่วงเลยล่ะ
ผมจะใส่
อืม
ปวดในตา
อ๋อ ปวดทั้งสอง อันใหม่ก็ปวดว่ะ
อืมอันไม่กับกับไข้ก็ดีอยู่เขาก็ได้ใส่ว่าอันนี้มันใส่ไปโลตัสอันนี้
อืม อ๋อ
ใส่ได้เนี่ยว่าซั่นใส่ไปโดนแล้วเป็นปวดตาตาแห้งเลย
อืม
น้ำมันลงมาจากรถ
แม่น น้ำมาแต่รถ
บ่มีเฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านนะซั่นไปกันนะ
อืม
เสียหลาย
ฮะ
เสียหลาย
To go very
ดันคักเลย
ผู้ใดนะ
จะไผ
อ๋อ แล้วให้ก็ไปซั้น
อืม
อืม เป็นอิหยังกัน
ฮะ
แข้งอะเหรอ
ฮ้อน
อ๋อ หอน เว้าผิด
โอ้ตาแห้งคักคักแน่ๆโอ้
Oi, Vorsicht.
ปลาซิวบ่ค่อยหมกก็ได้ดอกเครื่องครบอยู่ไปหมกปลาซิว
อืม
มันเฮ็ดซี่โครงแล้วก็อิหยัง
แต่เฮ็ดซี่โครงกับตำข้าวปุ้นหรือว่า มีข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นแล้วก็ อิหยังเกาะรึ อิหยังอีกวะ อ๋อ ปู มันสินึ่งปูแม่น
นึ่งปู
นึ่งปูกินกับตำข้าวปุ้นเท่านั้น
อืมบ่ได้ชวนน้อยโหน่งมาเนาะ
อืม บ่รับมาโลด
อืม
มันสิมาจั่งใดล่ะ
แล้วรถมันมีอยู่
อ๋อ บ่มีหรือเปล่า
เออ
ลูกออกมา
มี
อ๋อ
ยังอีกคันหนึ่งคลิกสีแดงเด้
อืม
มันบ่มันบ่บอกไปรับแหน่เด้อมันก็บ่ว่าเนาะก็เห็นมันขี่รถผ่านอยู่
อืม อืม
ไปส่งท่ามันซะ
อืม
เอ้าแบตเตอรี่สิหมดอีกชาร์จกันนะแบตเตอรี่
โอ้ เป็นหยังน้อบัดนี้ เออ
หมกปลาน้อย
แต่เปอร์หามเต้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  โอ้.